วัสดีครับ อยู่กับ Happy นะครับ อยู่กับ ที่เมือง Impact Town วันนี้เราก็ จะทำตู้แล้วเนาะ แล้วก็ฟาร์มไปได้พอสมควรแล้ว ตู้เนี่ยต้องใช้เงินทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน ใช้เหล็กแท่ง ห้าสิบ ใช้ไม้ ห้าสิบ อะไรประมาณนี้แหละ แต่ของเราหาไว้ครบหมดแล้ว ขาดสตังค์อย่างเดียวนี่แหละ ก็วันนี้ เราเข้ามาในช่วงสี่ทุ่มเนาะ ใกล้กับการเอ่อเวลาประชุมของเอ่อแก๊งพอดีเลย ก็ เดี๋ยวไปประชุมก่อนแล้วค่อยมาตีตู้แล้วกันเนาะ แล้วก็เราเอาของไปขายให้ได้ตังค์สักนิดนึงก่อน ตอนนี้เรารู้สึกเราจะหิวข้าวด้วยเนี่ย เตือนใหญ่ละ ไปซื้อที่เดียวเลยครับ แล้วก็เราเหมือนจะมีสมาชิกเพิ่มเนาะ ไม่รู้เขาสรุปกันยังไง แต่เมื่อวานเขาเกริ่นๆกันไว้แล้วล่ะ ว่า จะรวมกับอีก กลุ่มนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูว่าเขาจะสรุปว่ายังไงเนาะวันนี้ อ่า ของเต็มพอดีแล้วก็ไปโพลโพลแล้วก็ไปได้ อ่ะ ครบแล้วนี่ ไป ไปทางนี้ไม่ค่อยชอบเลย มันชอบเป็นเหวอ่ะ แล้วรถมันชอบสะบัดตกคลอง พันสี่
พี่ไม่คุยกันเลยอ่ะ เสียใจมาก
อ๋อ พี่กำลังขายของเดี๋ยวไปหาเด้อ
เห็นแล้วพี่เมื่อกี้อะผมไปอยู่ข้างพี่อ่ะ
อ้าวเหรอ
โอ้
ไหนมอม
นี่ไงพี่
ไหน อ๋อ เดี๋ยวนี้
โอ้โหเสียเลย
<laughs>
พี่
อะ
อะไรนะพี่ไม่รู้พี่
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ดูที่ขายของครับ
อ๋อกำลังจะมาใช่ป่ะ
กำลังครับ กำลัง
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวไปเพิ่งมา
เราไปประชุมกันดีกว่า ซิ่งไม่เกรงใจใครกูจะตายก่อนนะวะเนี่ย ตอนนี้อยู่หกสามหกสาม ถึงแล้ว นี่ ประจำการครับ ได้ยังครับหิวมากครับ
มีพิซซ่าขายไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอาผมก่อน
อะไรนะครับ
ไม่หัวส้มเอาไปแล้วไงลุงให้ไปแล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าวโอ้ย
คนรู้เรื่องพี่อะเมาเมาเนี่ย
ตอนไหนวะเนี่ย
เออ
ถือถือจะเทปะเทปะ
ลุงลุงไม่
เทปะ
เย้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออวะมีของแล้วมันไม่กินวะ เรียบร้อยอิ่ม อิ่มสบายท้อง
นี่ไง ข้าง
ต้องคุกเข่า
ให้ยังไงก็ได้
ไปไปฟาร์มด้วยกันดีกว่าไป
ไป โอเคโอเค
พี่ต้องรอ
เก็บรถตรงไหนวะ บนละมั้ง มาทำเงินเยอะเยอะ
ใครขับอยู่หน้าผมอ่ะ เยอะเลยนะเราอ่ะ
ส่งของแก๊ง วันนี้เราได้รับมอบหมายมา เป็นแร่เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็มันเป็นแร่สีชมพูอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็แร่ส้มก็แล้วแต่ว่าจะได้เท่าไหร่ ฟาร์มรอบหนึ่งแร่ดิบหนึ่งร้อยเราจะได้แร่สีชมพู ห้าสิบ ส่วนแร่ส้มนั้นก็จะสุ่มนะ จะสุ่มไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ ก็ดีประมาณสี่ทุ่ม
พี่มานี่ลงลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ดีกว่าลงมานี่ดีกว่าลงมาล่างเนินเนี่ยลงไม่มีคนนะ
ของ
รอด้วยนะรอด้วยนะ
รายการ
ขาดอีกหนึ่งนะขาดอีกหนึ่งนะ
เอาอะไรไปสู้เขาหน้า มีอาวุธกันแล้วเหรอ
แอ airdrop เหรอ
อ่า
ผมชุนอย่างเดียวเลยครับ
เฮ้ยตึงเกิน
ผมไปมาทีนึงเนี่ยโดนโดนปากหลามแทงทีเดียวเละ
<laughs> ไอ้เมืองนี้ต้องขึ้นขวานก่อนปะ
ไม่ไม่ขึ้นบูปินก่อนพี่
อ๋อ
ทำบูปินก่อนแล้วก็ขึ้นไม้เบสอ่ะ
โอเค
แล้วก็ใช้ไม้เบสในการครับไอ้นู้นนะของผมผมต้องใช้ไม้เบสครับไม้ถูก
อ้าวบูโรสมีใบไม้ไม้ไม้เบสแล้วเหรอ
ยังครับยังไม่มีเลยต้องต้องต้องทำไม้เบสก่อนแล้วก็ขึ้นไม้ถูก
อืม
แล้วจะทำไม้เบสมาเล่นไว้ก่อน
เตรียมหาตังค์ไว้เยอะเลยครับบูปินมันตีโคตรยากเลย
จริงต้องมีเงินสักสิบล้านอ่ะ
แต่ตีอาวุธครั้งหนึ่งนี่คือมัน
แสนหนึ่ง
ติดเลยใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
มีมีแตกอีกเหรอ
มีแตกครับอาวุธอ่ะ
แตกครับก็มีแตก
บูปินครั้งละแสนหนึ่งก็แตกเหมือนกัน มีแตกเหมือนกัน
ใจ
โอ้โห
ซีโอซีชุด tier สามก็ประมาณพันนิด
ว้าไปไหนกันวะ
ๆไป drop หรือเปล่า
อ๋อ airdrop
เห็นทางสว่างลำไรลำไรเลย
<laughs> จริง
ท้อหน่อยหน่อยบูปินตีแตกไม่พออาวุธตีแตกอีกอ่ะ
นะไม่หน่อยนะไม่หน่อยนะ
อ๋อแต่เขาไม่มีบวกเวลใช่ป่ะที่เนี่ย
มีบวกอย่างเดียวแต่ว่าไม่รู้ว่าบวกเวลหรือบวกอะไรมันมีบวก
ตอนนี้ผมไม่หวังอะลงบวกเวลอะผมหวังตีติดกันแล้ว
จริงจริงตีติดอย่างเดียวเนี่ย พี่พี่รู้ผมก็ต้องตีไม้เบสอะดิเพราะว่าถ้าผมจะเอาไม้พูอะเพราะมันใช้มันมันใช้ไม้พูในการนั้นอ่ะ
อ่าฮะ
เอาไม้ไม้มันใช้ไม้เบสในการทำอ่ะ
ใช่
มันลบออกด้วยนะ ถ้าสมมติว่าไม้ไม้ติดไม้พูติดปุ๊บลบไม้เบสออกด้วย
เหรอ
เอ้ยต้องของกูอีก
ไม่ดีเลย
แล้วถ้าสมมติเล่น story ถ้าเล่น story
หายก็หายเลยโอ้โห
เออตีใหม่
เนี่ย
อ่ะ
เริ่มเริ่มนับศูนย์ใหม่อีกแล้วอ่ะ
เออถ้าเล่น story อุ้มเอ๋อปุ๊บถ้าเอ๋อ
ตอนไปเล่นเราหย่งชุนได้ป่าวะ
ผมชุนนะเก็บเก็บอาวุธไว้อย่างเดียว มีที่เก็บไหมเนี่ยเอาไม่อยู่ในวอลนี่หว่า
เออเงินแกงเขาส่งเท่าไหร่นะ
อะไรนะครับ
หนึ่งหมื่นค่ะ
โอเค มาแล้วมาแล้วอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่เหรอโอเค ให้ที่มินเลยเนาะ เออให้ที่มินเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค อ่ะเสร็จ เออพี่ไปหาเงินก่อนเด้อถ้าเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วเนาะ
โอเคครับ
โอเค
ย้ายไปหาเงินเลยก็ได้ครับ
ย้ายหาเงิน มีเงินเท่าไหร่ลุงแฮปปี้
ตอนนี้ห้าหมื่นกว่าละ
โอ้ยรวยรวย
ทั้งวันยังไม่ถึงเลยเนี่ย
น่าจะอีกรอบหนึ่งตีตู้ได้สำเร็จแล้วล่ะ
สู้ครับเดี๋ยวมีบูปินอีกแสนหนึ่งนะ พอพอพอตีตู้เสร็จก็ต้องไปหาเงินมาตีบูปินพอเงินครบแสนก็ต้องไปเจอนะครับ
มา
เอ้า
มาจากการแต่งจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้า
มีเสียงครับจ้าเมานิด
ทำงานครับหัวหน้าทำงานวันนี้ทำงาน
ทำงานกันเนี่ย
ทำงาน
ๆอยู่ไหนเนี่ย
ส่งแร่ส่งแร่
มาทำแร่
อ๋อเกียร์
ไม่เกียจจะสะสมไปเยอะกว่านี้ไหมล่ะ
แล้ว
ใช่
สู้ๆนะแคนดี้
ไม่สู้ ร้อยหนึ่งไอ้นี่เหมืองอีกสามร้อยไม่เอาไม่สู้
เอาแล้วไอ้คณะที่มากับลุงแฮปปี้เขาเขาอยู่ไหมเนี่ย
หน้าตู้หน้าตู้เพื่อน
ชุดไหน
ลุงแฮปปี้อ่ะ
ใครใครที่มา
มีมีใส่ชุดแบบไหน
ที่ตำรวจที่มาอยู่ด้วยอ่ะ
เกงลายพี่
ลายเสื้อสีชมพูผ้าโพก
เอ็มเหรอ
ไอจิป่ะ
พิมไปนอนไหมพี่เสียงเมาไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่ไม่รู้เรื่องเนี่ยลิ้นลิ้นพันกันแล้วเนี่ย
ใครกูเหรอ
ยังไม่รู้
พี่มีคนเรียก
เอไม่แน่ใจนะต้องถามมองอีกทีอ่ะ
ไปต่อไหมพี่โอดินไปต่อปะเนี่ยฮะ
แต่นะ
เอารถมาเร็ว
อ่าโอ้โหถ้าเป็นผมนะเมาเมาแบบนี้นะผมไปต่อแล้ว
ไอ้เหี้ยมันก็หนักแล้ว
โนไอเดนอยู่ไหนอ่ะ
โอ้เลเบล
ไอเดนชนรถป้าให้หน่อยดิใครชนรถป้าคว่ำไม่รู้เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเย้
เดี๋ยวถามก็ประมาณว่าก็คือเนี่ยเขาคิดว่าอยากมาลองรวมกับเรา
อืม
อืมถ้าถ้ารวมอะมันก็จะกูว่ามันน่าจะแบบไปได้เร็วอ่ะขึ้นของเร็วทำนู่นทำนี่ทำนั่นเร็วกว่าเดิมอ่ะในคิดว่าเขาน่าจะอยู่กันเยอะอยู่แล้วอ่ะแบบอยู่ตลอดอ่ะซึ่งแบบในในความคิดกูกูก็ต้องการนะ
อืม
เอ่อลองถามหลายๆคน
น่าจะได้รวมกันนั่นแหละดูแล้ว
แล้วคิดกันว่าไงบ้างอ่ะ
นะผมผมก็เห็น
บอมขอเสนอครับ เห็นด้วยครับ เห็นด้วย
อันนี้หมายถึงใครพี่ผมยังไม่รู้เลย
ไงฝั่งเอ่อออดี้อะก็มีมาสิบสิบเอ็ดสิบสองคนอ่ะ
อันนี้คือใครอะ
นี่ไง
ชื่อฐานผมไปไปเป็นแบบ
นั่นน่ะ
นี่มันรู้เรื่องอะไรบ้างวะเนี่ย
หนึ่งนะ
ก็เลยแบบว่าเออถ้าแบบ ส่วนใหญ่เห็นด้วยเนี่ยก็จะแบบเอามาลองรวมดู อืมถ้ามันอยู่ด้วยกันได้ก็ก็อยู่ได้อยู่อยู่ด้วยกันยาวอ่ะ ถ้าอยากเห็นแก๊งเราที่แบบเราทำแล้วมันไปได้สุด ก็ต้องเสียเวลาไปหาเพิ่มอีก ถูกปะล่ะ
ถูกครับ
ถูกครับพี่
อืมมันต้องมองใน อนาคตอะไอ้เหี้ย
แต่ก็ต้องดูว่าเขาอยู่กับเราได้หรือเปล่า
ก็ใช่ไง
เราอยู่กับเขาได้ไหม
ก็ใช่ไงก็อยากให้พวกเราแบบ อยากให้เห็นด้วยอะลองก่อนอะ
ไม่
เพิ่งตัดสิน
อ่ะฮะ
อะไรขนาดนั้นนะคือแบบ เออให้เขามาลอง อยู่ด้วยกันกับเราอะไรเงี้ย ลองเปิดใจดูอะมันก็เหมือนแบบคนที่มาทีละคนสองคนมันก็ไม่ต่างหรอกเว้ย
ก็ ไม่ใช่ผมบอกว่า
เสียงเสียงพี่ขาดขาดอะ
ผมจะบอกว่าทางเขาอ่ะ
อืม
เขา พร้อมพร้อมมากแล้วนะมีทั้งบูปินมีอาวุธกันบ้างแล้ว
อืม
ทางเขาอ่ะจะไอ้นี้กับเราหรือเปล่าล่ะเพราะของเราไม่มีอะไรเลยนะเขาจะรอเราได้หรือไม่หรือเปล่า
อืม
กว่าเราจะดันกว่าเราจะอะไรเงี้ย
นั่นแหละก็เอาลอง อยู่ดูไงพี่ เพราะการทำงานแก๊งมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะ ถูกปะล่ะ
อืมผมไอ้เรื่องนั้นผมมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาพี่ปัญหาก็คือมันจะเข้ากับเราได้หรือเปล่านี่แหละ
อืม
ก็นั่นแหละหลายเรื่องไง
อ่ามันไอ้ต่างต่างต่างคนต่างฝ่ายอะเออมันจะจูงเข้าหากันได้ไหม แต่ว่าคนฝั่งเราอ่ะอ่าคนเยอะกว่าแล้วจะไปข่มเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไอ้ปัญหาเราก็เคยเจอมาจากเมืองเก่าเราก็รู้รู้กันอยู่
อืม
เอ่อไอ้คำพูดอะไรอ่ะ เราต้องเกรงด้วยเวลาจะพูดอะไรพูดจาอะไรอ่ะ
ก็เหมือนที่กูพูดวันที่กูประชุมนั่นแหละ มีอะไรแบบเกรงใจกันบ้างไม่ว่าสนิทแล้วพูดที่อะไรก็ได้มันไม่ใช่เว้ย
ผมว่าไงก็ได้ ก็ลอง
ไม่ไม่เอาไงก็ได้ดิก็ถามว่าเห็นด้วยไหมก็ตอบแค่นั้นเอง
เห็นด้วยครับ
ถามเรียงคนเลยพี่ถามเรียงคนไปเลย
เออไล่มาเลยไอ้โนบิก่อนไปเลย
เห็นด้วยครับ
อ่าพี่
อืมเห็นด้วยครับ
เอาเลยบูโน่ไล่มาเลยไอ้กูที่พูดชื่อแล้ว
เห็นเห็นด้วยเห็นด้วยพี่เห็นด้วยครับ
ถ้าใครไม่เห็นด้วยก็พูดมาเลยได้ไม่ต้องไล่
แม็ก
อืม
เห็นเห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยเขาแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับผม
เห็นด้วยครับ
อืม
สองคนนั้นก็เห็นด้วยใช่ไหม
จริงๆอ่ะพี่จะบอกนะ เวลา
ครับ
แก๊งมาแบบว่ารวมกันน่ะ มันดีตรงที่ว่ามันมีที่มาที่ไป แล้วเขาอ่ะก็เชื่อใจกันในระดับหนึ่งแล้ว เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วน่ะ มัน
อืม
ไม่ต้องมานั่งสุ่มไง มาทีละคนมาทีละคนน่ะมันต้องสุ่ม แล้วก็จะดีไม่ดีมันมีมันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เนี้ยคือเขารวมกลุ่มมาแล้ว แล้วก็รับการันตีในการเข้าเข้ากันในระบบแก๊งมาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย พี่ว่ามันค่อนข้างจะค่อนข้างจะดีเลยแหละ อืม
อืม
ใช่ในความคิดผมนะเป็นอย่างนี้
มันรู้โอเคไหมเนี่ย เห็นด้วยไหม
เอาหนูเหรอ
ใช่
เอาเห็นด้วยดีไม่เห็นด้วยก็พูดไปแล้วว่าไม่เห็นด้วยนะ
ไอเด็กอ้วนนะ
ไอ้เด็กว่า
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวละว่าไง
มาได้
โอเค
หนูไม่มีปัญหา
เห็นด้วยเห็นด้วย
ส่วนใหญ่เห็นด้วย อันนี้กี่คนแล้วเนี่ย เสียงน่าจะเกินครึ่งแล้วปะ
เกินนะครับพี่
เกินแล้วมันเกินแล้วมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
คือทุกคนเห็นด้วยหมดถ้าที่ผมถามมาทุกคนเห็นด้วยหมดครับ
ถ้ามันส่วนใหญ่ไปอย่างนั้นก็นั่นแหละ
ฮัลโหล
ไม่ต้องอะไรรออะไรแล้วเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
ขึ้นครับทุกคน
อยู่ที่ประชุมครับ
เรามีทีมที่ใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวให้เขามาประชุมด้วยก็ได้
โคตรดีทุกคนจริงๆ
จะได้แบบเออเรียนรู้กันไปอ่ะ
แจ่มเลย
โอเคไหมอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้เลยนะ
โอเคครับอ่ะแล้วมีกูโอเคคน
อ่าคุณออดี้ครับ
พี่ออดี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาแบบแนะนำตัวให้พวกน้องผมเห็นหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อออดี้นะครับ อายุยี่สิบครับ เรียกพี่เรียกน้องได้กูมึงได้ครับ ไม่ถือครับ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยว ชื่อออดี้ยี่อายุยี่สิบใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
วันนี้พี่ออดี้ครับ
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก่แก่หมาแก่ร่างทรงหมาแก่เข้าละร่างทรงหมาแก่เข้าละร่างร่างทรงหมาแก่
ไอ้เขาเป็นพี่กูว่าจะแบบเอ้ยกูไม่ค่อยมีตังค์มาขอสักสองพันนี้ได้ไหมครับ
เอ้ยเถ่าหัวงูเข้าสิงเอ้ย
โอ้
เรียกตาเรียกลุงก็บุญแล้วขนาดนี้นะ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยพูดซะเสียอุ้ยได้เอดีด้วยผมครับ
แล้วระวังสันหลังหักนะพี่แบบอยู่ดีมีใครมาทุบหลังให้อะไรเงี้ยนวดหลัง
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยนวดนวดหลังให้พี่ให้เนี่ยเนี่ยหายเลยอะ
เออ
อ้าว
เนี่ยพี่
ไม่ส่งอะไรไม่ให้
พี่ทำอะไร
ส่งอะไรไม่ได้เอ้ย
เขาปีกระเป๋าหรือเปล่าพี่
อ๋อปิดกระเป๋าเหรอ
บอก
เป็นกระเป๋าครับ
โอ้
โอ้ลุงแฮปปี้มุ่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่จะเอาของขวัญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ถอยถอยถอยหาครับ
เออ
เปิด
เออ
พี่ออดี้ครับ ผมโบโน่นะครับ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
เปิดเป๋าหน่อย
ไปครับไปครับ
มีมาเหมือนกันเลย
อันนี้มีของให้นี่
จัด แต่ละคน
ประเทศประเทศจะประเทศจะดีนะครับออกครับออกครับออกห่างครับออกห่าง
โอ้ยอีกตั้งสามสิบนาทีโอ้
อ้าวหล่น
ห่างครับครับ ประเทศจะดีครับประเทศดีครับออกห่างครับออกห่าง
เอานี่เปิดกระเป๋ายังครับ
เปิดเปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว
อ่ะ
โอ้โห
โอ้ให้
เขามีเป็นร้อยแล้วมั้งพี่
ทำไมไม่ให้ผมพี่
Happy
คุณลุงทำไมลุงไม่ให้ผม
พี่สุ่มได้มาน่ะ
Thank you
Thank you tissue ก็สรุปแล้วเนาะแก๊งเราก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการรวมคนจากอีกแก๊งหนึ่งซึ่งเราจะมาเป็นแก๊งเดียวกันเนาะงานนี้เราก็อาจจะโตไวขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบงานของแก๊งก็คงจะลงเป็นรูปเป็นธรรมมากกว่านี้ ตอนนี้เราอาจจะยังแบบเรียนรู้กับระบบใหม่อยู่เนาะ ซึ่งประสบการณ์ส่วนมากก็ต้องอาศัยกับอีกกลุ่มหนึ่งนั่นแหละ ที่เขาก็จะมาสอนเรามาบอกเราเนาะยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บมั่ว